เฮ้ยมันทำอะไรวะนะ มาร์คของอะ มาร์คของกากๆให้เนี่ยนะไอ้สัตว์
เอ้ย ซีโนแวค
เต็มแล้ว
ครบ 3 เข็มแล้วนะ
อยากได้ถุงมากกว่า เออ ฉีด3 เข็มก็ยังเป็นขยะอยู่ดี
ได้
วัคซีนขยะ
อย่าครับอย่าด้อยค่าวัคซีนจีนครับของพี่ของน้อง
เฮ้ยตรงนู้นมี
เดี๋ยวเปิดกล่องอยู่ เฮ้ย AK ทองเอาครับ
กล่องทอง
มา ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก
ตายแล้ว
โอ้ยเกือบตายครับเกือบตายขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน มันอยู่ไหนมันตายยัง
ไปไหนแล้ววะ สวยกูยังไม่ทำนะ
ตัวหนึ่งซ้ำยังอ่ะ
ยัง
เอาหายไปแล้ว ล้มอีกล้มล้มล้ม ตรงนั้นอะ มานี่ มีตี้เลย
ไม่ ตัว
ทำเป็นล้มเหรอ โอ้คาตานะ ขอละกัน
ไหนวะ
เฮ้ยมึงตรงนั้นมึงดูดไอ้นี่ให้หน่อยดิตัวตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหนฝั่งนี้อ่ะ
เออเดี๋ยวแม่งเห็น
ไอสัตว์แสงเกงแล้วเห็นร่องตูดหมดไอ้เหี้ย
<laughs> ต้องถูกเอ้ย
ล้มเลย
แสดงว่าหนีตายมาแน่เลย
ไม่กูยิงงานอยู่นะโอ้ยเย็ดแม่ของ
เฮ้ยเพื่อนเราโดนเลย
ไม่โดนนะมันเป็นสกรรมเขาอยู่นะ
เอ้ยเอ้ย อวยลายครับจะมาลอยอะครับ
เฮ้ยมาอีกตัว
พี่เอเคทองนะหนู
ปืนมันก็ไม่ได้แรงขึ้นนะแค่กระสุนเยอะขึ้นเนี่ย
ว่าปืนมัน กระสุนมันเกาะกลุ่มดีกว่านะเอ้ยเอ้ย
แสดงว่าไม่เคยได้ยินคำพูด ที่มาเป็นภาพลวง
เพื่อนเอ๋ยเพื่อนกูล้มไปแล้วเอ๋ย
เฮ้ยถอยก่อนได้ปะ
ถอยถอยถอยดีกว่า ช่วยไม่ได้อะมันชาร์จละโทษที
สุด เหลือ3ตี มีที่ชุบปะวะ
มี
มีแต่ไกล กูกำลังจะถึง ถอยออกมาก่อนนะ ไอ้เหี้ยมันอยู่นอกวง
นี่ในวงก็มีเอ้ยแต่แม่งอยู่ตรงเพื่อนเรานี่หว่าตรงที่เพื่อนที่เราตายเหี้ย เข้าวงก่อนดีกว่า ก็มีอยู่ตรงนี้อีกที่หนึ่ง
เหลาไว้ก่อนรอ ชุบมาตอนนี้ไม่มีของให้มันเล่น
โล่มนุษย์ไง อ้าวโดนสปอต ล้มเลยโว้ย
สวย สวยสวยกูยิงสไนอัดมันเข้าไปเม็ดนึง
ปล่อยแม่งไปก่อน
เฮ้ยเอ้ยชิดแล้วชิดแล้ว ทำเลยทำเลย
เชี่ยกลัวโดนรถว่ะเมียวเมียวปล่อยแม่งก่อน
รถ
เอ้ยหลังเข้าหลังเข้า โอ้ย
รถเสียงก็ดัง
เย็ดแม่
มาได้
อ่ะเอ้ย
ไม่น่าไป
โอ๊ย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 เอ้ยไอ้เหี้ยล้มไวมาก
โอ้โอ้ วันอันดับแรกเลยมึง balance ปืนด่วนไอ้เหี้ยปืนบางทีแม่งก็แรงไป <laughs> สมพุ่ม
ชุบผมแล้วก็ชุบ โลมนุษย์ 3-1แล้ว ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น ชุบสองเลยไหมเนี่ยเอาเหี้ยเพื่อนออกไปแล้ว ทุกเม็ด อ้าวทำไมมาปืนมาด้วยอ่ะ
มันบั๊กวงบีบแล้ว
แรง
ลำอินเดียลำอินเดีย
ไม่มีของเลยเหี้ย แม่งเหลือ3คนเต็มๆแน่ๆแล้วมันก็กำลังจะหาเรา
เออว่ะ เฮ้ยเหมือนมันอยู่ใกล้ๆเรานะ
เราก็ยิงมันให้หมดเลย
เอ๊ะขอปืนสักกระบอกเถอะปืนอะไรก็ได้
เนี่ยปืนคู่
เออยังดี ได้ช่วยยิง
ไอ้นู่นเจอละ
ไกลเกินปล่อยก่อน เอ๊ะมันอยู่ในวงเลยนี่หว่า เฮ้ยมันยิงกันดิ เฮ้ยนัวนัวไปเป็นโล่มนุษย์ให้
ไปไปไป
เนี่ยมันอยู่ตรงกลางเลยตรง อนุสาวรีย์ ล้มล้มล้ม
เดี๋ยวล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
นี่มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้
ไอ้เหี้ยรีบเก็บปืนรีบเก็บปืน มีแก๊สลิงด้วยไอ้เหี้ย
นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มันวนหลังมึงอยู่ ยิงมันยิงมันยิงยิงยิง เจ็ดเท่ที่หนึ่งเหรอวะที่หนึ่งเหรอวะ ยังไง ไอ้เจ็ดเก้ บอกแล้วโลมนุษย์มีประโยชน์ <laughs> เป็นไงเทคนิคโล่มนุษย์
ไอ้เหี้ย